สวัสดีท่านผู้ชมมาสู่ทุกคนเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิถีคนลาวเนาะ มื้อนี้ เบาคิงเนาะเดินทางมาฮอดบ้านท่าเดื่อเมืองไชยบุรีแขวงไชยบุรีทุกคนเพื่อจะมาถ่ายทอดบรรยากาศ บุญแข่งเรือไวเนาะอยู่ที่บ้านท่าเดื่อเนาะตอนนี้เบาคิงยืนอยู่ที่จุดใจกลางของงานเลยทุกคนยืนอยู่กับบ้าวบุญยงเนาะทุกคน
แม่น
บ้าวบุญยงเพิ่นก็มีช่อง YouTube เนาะชื่อว่า
จะบ่าวบุญยงวิถีลาวเนาะจะเป็นภาษาลาวภาษาไทย
แล้วก็มื้อนี้เบาคิงกับบ้าวบุญยงก็สิมาถ่ายทอดเรื่องราวแล้วก็ งานประเพณีอยู่บนนี้แหละทุกคนฝากทุกคนเข้ามาเนาะเบิ้งของเบาคิงแล้วก็เบิ้งของบ้าวบุญยงเนาะเป็นสไลด์เฮาไปรับชมพร้อมๆกันเลยทุกคนไปกันเลย ตัวนี้จะเป็นป้าย เฮือนพักและร้านอาหารเนาะบ่อนนี้จุดพิเศษนี่จะเป็นบ่อน มีเฮือนพักแล้วก็มีร้านอาหารแล้วก็มีเฮือแพอยู่นี่ทุกคนเนาะ ตัวนี้จะเป็นจุดหน้างานเลยทุกคนเนาะหน้างานช่วงเฮืองานเทศกาล บุญช่วงเฮือบุญออกพรรษาเนาะมื้อนี้เป็นวันสิ้นทุกคนเนาะ วันสิ้น สิ้นยาวทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราจะพากันย่างเข้าไปนี่เนาะ จะชมบรรยากาศไปพร้อมๆกันเลยเนาะ ก็มีคนมา ขายเครื่องอยู่นี่ไล่เนาะ
เนี่ยอมนะขนาดรวมยากอยู่เรียนสุดก็ได้ บุญเยอะล่ะ
มีค่าย ปิงเอ็น ปิงเอ็น ไม้เท่าไหร่ ฮะ
3,000
ไม้ละ3,000 กีบปิงเอ็นเนาะ
แมน
ปิงเอ็นเอ็นควายเอ็นงัว
เอ็นควาย
เอ็นควายเนาะ
โดย
มันข้าวปุ้นเนาะค่ายข้าวปุ้น ข้าวปุ้นน้ำพริก
คุณน้ำพริก
ข้าวปุ้นน้ำพริกบรรทัดเรือนี่แซ่บไล่เลยเนาะเคยมากินเท่านึงละ แซ่บไล่ถ้วยละเท่าไหร่ไข่ถ้วยละเท่าไหร่
สาว
ถ้วยละ20,000 20,000 กีบเนาะ 20,000 กีบ อันนี้ก็ไข่นำไข่ย่างเนาะมีไข่เครื่องแล้วก็ ปิ้งเอ็นปิ้งย่างเนาะปิ้งละเท่าไหร่เนี่ยแม่ค้า
ไม้ละ 3,000
ไม้ละ 3,000โอ้ตัดแซวขนาดเนาะผู้ใดได้ไปได้มาก็มาอุดหนุนเพิ่นเด้อเนาะ
เออ นุ่นซอยเด้อ อันได้ก็มีครบจ้า
มักเกียงทุกคนมักเกียงนำมาก
แม่เพื่อคืนอยู่ช่องคิดอันนี้เพื่อคืนอยู่
พื้นเมือง
สวัสดีไทยทำบ่
สบายดี ไทยทำ มันม่านเด้อ
เลยขอบใจเอาม่วนๆเด้อ
บางจะฮอแล้วทุกคน วันนี้จะเริ่มมาฮอต งานแล้วทุกคนเนาะ ก็ มีคนมาค่ายเครื่องเนาะ กัน อยู่แถวนี้เนี่ยเต็มเลย
ภาพบรรยากาศพี่น้องที่ว่า เข้ามาชมมาเชียร์เรืออยู่สถานที่เนาะที่ว่ากำลังคับคาหนาแน่นเดี๋ยวนี้
แซ่บบ่น้อง แซ่บอยู่เนาะ
มีหอกมีห้านอาหารไก่ มาแต่น้ำเบี้ยมได้เนี่ย
สบายดี เป็นอะไร มาเสียบ้านใด มาเสียบ้านใด มาเสีย บ้านไหนก็
ปนาคืน
นาคืนเอาที่หนึ่งบ่ปีนี้ น้องมาเตะบ้าน
ปนุ่งเทียง
นาคืน บ้านไหนก็
ปนุ่งเทียง
บ้านดงเพียงโอ้ ขอบใจ ปิ้นไว้เลยเนาะ ปิ้นไว้
บินบ่ไหวก็บ่ทันไฟ
วันนี้แม่นขั้วท่าเรือทุกคน เนาะวันนี้ก็อากาศ แดดฮ้อน พอสมควรนะทุกคนเนาะคนก็กำลังลังไล่เข้ามาอยู่ที่บ้านท่าเรือ ฝั่งแข้งเสียบุรีเนาะฝั่งนั้นจะเป็นฝั่งปักคอนเมืองนานทุกคนเมืองนานแข้งลงพระบาง ตรงนี้จะเป็นขั้วท่าเรือเนาะเดี๋ยวเบ้ากิ้งพาทุกคนย่างเลาะเบิ่ง ตัวนี้จะเป็นถ้าว่ายักษ์สม ม่อๆในตรงลงไปอันแคมน้ำมูลทุกคน ตรงนี้จะเป็นบรรยากาศอยู่ถึงขั้ว เอามาโละเบิ้งทางนี้ก่อนเนาะ โอ้ คุณจะเป็นตัวงานเนี่ยทุกคนเนาะตัวงานเขาจะจัดอยู่คุณเนาะ แข่งกันไปไล่ล่องพอสมควรแล้วเนาะ จักสบายดีน้องสาว อยู่บ้านไหน
บ้านนาลา
บ้านอะไรมาเสียบ้านไหนเป็นพิเศษบ่ ฮะ มาด้นเหรอบ่
ข้ามมาบางที่
เอาแข่งจากล่องเหรอน้อง
บ่ฮู้คือกัน
มานำเพ้อมานำหมู่โอ้บ่แม่นมานำแฟนบ่
น้ำหมู่ บ่มี
บ่มีอยู่บ้านนาลา
หล่า
นาลาโอ้นาลา จากล่องเหรอทั้งหมดอ่ะ บู
บ่ฮู้
ห้ามมาฮอด
ทางฮอดเมื่อกี้
โอ้ซื้อยักก่อนน้องซื้อยัก
สุวาริน
ฮะ
สุวาริน
สุวาลินโอ้สุวาลินเฮียนยังเฮียนอยู่บ่เฮียนอยู่ห้องยัง
ม.5
ม.5โรงเรียนนาลา
แม่น
นาลาโอ้สุ
สุวาริน
วาลินบ้านนาลาเฮียนอยู่ห้องม.5เนาะ โอ้หลัง คือสิไล่ลองเติบเลยเนาะ มื้อนี้ฮ้อนไล่มื้อนี้ ม่วนบ่น้อง ฮะ
ฮ้อน
ฮ้อน บ่กดมาได้สนะ
บ่มี
ฮะเอากดมานะโบ บ่กดมานี่บ่ร้อนเลย
บ่มียางเลย
ฮะ บ่มียางมัดผมเอาซอกยางดู
ยังไม่ผมพูด
เอาบรรยากาศทุกคนเนาะ โอ้ ตัวนี้จะเป็นท่วงทุกคนเนาะจะเป็นท่วงปล่อยเหือ
ได้ก็ยังเขาบ่
ตอนนี้นักกีฬากำลังพักผ่อนกินข้าวทุกคนเนาะเราเคียงมาหอตอนช่วยพอดีทุกคน คนกำลังมาเนาะ เดี๋ยวเรากลับคืนไป บอนเก้าทุกคนเนาะ สิ่งที่หนึ่งบ่
บ่ฮู้
ฮะ
บ่ฮู้
บ้านไหนครับบ้านไหน
อันหาซ่อมแป้งความประเสริฐกับอายบริการ
ฮะ
ซ่อมแป้งความประเสริฐอายบริการ
รอบนี้เป็นรอบชิงชนะเลิศเนาะระหว่างต้นกากับเพชรรถจกเนาะเพชรรถจกอยู่เบื้อง ซ้ายเนาะต้นกาอยู่เบื้องขวาทุกคน อันนี้เป็นรอบชิงชนะเลิศเนาะ ชิงเอาที่หนึ่งทุกคน เพชรต้นกาอยู่เบื้องซ้ายพี่เนาะ เพชรต้นกาอยู่เบื้องขวาเบื้องซ้าย เพชรรถจกอยู่เบื้องขวา เพชรต้นกาชนะไปเนาะ